ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกๆคนมาพบกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งในวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ จังหวัดของทุกๆคนสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเรามาดูแผนที่อากาศในวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์เราก็จะพบว่าในวันนี้นะครับเส้น 1,015 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่อีสานบนอีสานกลางและพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเส้น 1,015 เป็นเส้นอากาศเย็นจะทำให้ไทยตอนบนบางส่วนมีอากาศเย็นในตอนเช้าประกอบกับลมฝ่ายตะวันตกนะครับก็ยังคงนำความเย็นจากหิมาลัยเข้ามาปกคลุมอยู่ดังนั้นนะครับในวันที่ 17 จนถึง 18 กุมภาพันธ์ไทยเราก็จะมีอากาศเย็นโดยทั่วไปในตอนเช้าโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนและพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะครับ และเมื่อมวลอากาศเย็นลงมาแบบนี้นะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้เขาจะมีกำลังแรงมากขึ้นเราดูจากแอนิเมชันของลมเราก็จะพบว่าลมต่างๆนะครับเริ่มมี speed ที่แรงขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานนะครับโดยลมตะวันออกเฉียงเหนือเขามีการตวัดนะครับเป็นลมใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีสานล่างดังนั้นก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกได้เล็กน้อย สำหรับบริเวณภาคใต้เมื่อมวลอากาศเย็นเขาลงมานะครับลมตะวันออกเขาก็จะมีกำลังแรงมากขึ้นดังนั้นพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องระวังมีโอกาสมีฝนตกได้ในวันที่ 17 และวันที่ 18 นะครับ เรามาดูพื้นที่การตกของฝนกันต่อนะครับโดยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ฝนส่วนใหญ่จะไปอยู่ในพื้นที่อ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งฝนดังกล่าวมันก็มาจากลมตะวันออกที่มีกำลังแรงมากขึ้น มากไปกว่านั้นฝนก็อาจจะตกในพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง เรามาดูในช่วงบ่ายนะครับในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ก็มีโอกาสมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้พื้นที่ภาคตะวันออกอีสานล่างและภาคกลางตอนล่างนะครับ สำหรับตอนเย็นในวันที่ 17 กุมภาพันธ์พื้นที่ภาคใต้ก็มีโอกาสมีฝนนะครับตกหนักๆเนี่ยก็จะมีบ้างในจังหวัดนครศรีธรรมราชในจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนไทยตอนบนก็มีฝนตกเล็กน้อยในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ สำหรับในวันที่ 18 กุมภาพันธ์พื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนตอนบ่ายในวันที่ 18 นะครับพื้นที่ภาคใต้ตอนบนก็มีโอกาสมีฝนแต่รวมๆแล้วเราดูจากสีนะครับเป็นสีฟ้าแสดงว่าฝนตกไม่หนักมากนะครับส่วนเวลาประมาณ 3 ทุ่มในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดนครสวรรค์ หันคา ลานสัก บ้านโค้งวิไล กำแพงเพชร หนองบัว สะโบด วงเวียนสระแก้ว มีฝนนะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ซึ่งตอนกลางวันนะครับ อากาศก็จะร้อนและมีฟ้าหลัว ส่วนอีสานมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10 ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ 18-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศเย็นกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 18-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้มีโอกาสมีฝนตกนะครับประมาณ 20 ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็จะอยู่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในวันนี้ก็จะมีฝนตกประมาณ 10 ของพื้นที่ และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนใหญ่นะครับฝนก็จะตกในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กระบี่ ตรัง และสตูล ซึ่งพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในตอนเช้า 21-25 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนอง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับทะเลอันดามันก็จะมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สุดท้ายนะครับกรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้า กับมีหมอกหนาเป็นบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และมีโอกาสมีฝน 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อน หากคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ